ทุกคนคะมาเบิ่งพามาเบิ่งหลุม หลุมพอเพียงเฮาว่าหลุมพอเพียงเลยก็ว่าได้เฮาสิปลูกใส่ นำกันหลายๆอย่างเลยค่ะ พริกเฮาก็แดงไปเลยทุกคนเบิ่งตอนแรกนึกว่าเพิ่นสิบ่สุกเด้อค่ะ เพิ่นก็ยังสุกให้อยู่เด้ อันนี้เป็นพริกคือพริกกินดาอยู่บ่บ่ฮู้เด้อค่ะนี่ ซื้อมาตั้งแต่ตลาดแหละที่เพิ่นซื้อมานะคะที่เพิ่นซื้อมากินกันนั่นแหละบัดนี้เฮาก็เอาเม็ดมา เพาะไว้ บ่แน่ใจว่าแม่นบ่ ก็มีบักพริกเด้อค่ะหลุมนี่ มีกระชายก็มีเด้ อันนี้เป็นอันนี้เป็นฝรั่งใส่แดงเนาะค่ะเนาะฝรั่งแดงอโยธยา ตอนไว้เรียบร้อย เพราะว่าเราสิตัดกิ่งเหนียวเราก็เลยตอนไว้เด้อค่ะเห็นบ่ ตอนแล้วเพิ่นก็แตกกิ่งข้างล่างเห็นบ่ แตกยอดข้างล่างล่างหลายเลย ถ้าแม่นเราตัดออกซื่อๆนี่เพิ่นก็สิแตกคือเก่าแต่ว่าเราเพื่อบ่เป็นการเสียประโยชน์เราก็สิเราก็ตอนไว้ เพื่อสิได้ประโยชน์คือว่าได้กิ่งสองกิ่งนี่ค่ะแล้วก็เพิ่นก็สิแตกมาให้เราใหม่คือเก่า ข้างล่างนี่เพิ่นก็แตกแล้ว ข้างล่างตรงนี้ เริ่มแตกแล้วค่ะนี่ เราก็สิได้กิ่งเพิ่ม นี่มีกระชาย กระชายแล้วก็นี่บักพริกอีกสายพันธุ์หนึ่งชื่อบักพริกอิหยังสีเขียวๆเด้อค่ะนะ น่าจะคนละสายพันธุ์เพราะว่านี่ออกจากขาวๆ โอ้โหไปหาบักเขือก่อน โอ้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  เก็บบักเขือพวงเอ้ย เขือพวงใส่คือยาวเด้อค่ะทุกคน นี่เป็นบักเขือยาว ว่ามันแก่หรือเปล่าจังเนาะ เพิ่งส่ง